สวัสดีครับ พบกับอั้มงัยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะ พามาดู ว่ารถผมเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ให้ลูกพี่กำลัง
ผมเอาเบอร์
กำลังดู
เบอร์สิบสี่มาเบอร์สิบเจ็ดมา
กำลังเช็คอยู่นะครับ
อีกนิดนึง
นี่ครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่สายคันเร่งหรือว่า เป็นที่ตัว ตัวจากปั้มนะครับ ว่ามันฝืดที่อะไรมันไม่ได้ฝืดนะครับ คล้ายๆกับ คันเร่งมันล็อกนะครับ
มันแรง
ก็เลย ลองรื้อดูนะครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มันจะว่าฝืดเหมือนสายคันเร่งขาดมันก็ เหมือนสายคันเร่งจะขาดมันก็ไม่ใช่นะครับ มันมันล็อกนะครับ มันเหยียบไม่ลงครับ กลัวที่จะเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่า ครับ คล้ายๆกับมันหลวมนะครับ
ฉีดอย่างเดียว
ลองเอาโซแนกฉีดดู ไม่แน่ใจนะครับว่า
ใช่ไหม
มันใช่ไหม ว่า บางทีดินทรายฝุ่นมันอาจจะเข้าไปเกาะมันอาจจะทำให้มันล็อกได้นะครับ ก็ถ้า ท่านผู้ชมผู้รู้ หรือว่ามีข้อคิดดีๆยังไงก็คอมเมนต์ ติชมได้นะครับ หรือว่าบอกวิธีแก้ไขใครเคยเป็นก็ แนะนำกันได้นะครับ ลองถอดสายคันเร่งมาดึงดูมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ ความคิด ความรู้สึกผมนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ออกจากปั้มนะครับ ไม่ทราบว่ารถใครเคยเป็นนะครับ มันไม่ได้ฝืดนะครับ มันมันล็อกครับ คือว่าถ้า ยกคันเร่งขึ้นปั๊บ เวลาจะเหยียบเนี่ย มันเหยียบไม่ลงครับ ต้องกระทืบลงครับ แต่ถ้ามันลงไปแล้ว
เหยียบบนลงเลย
มันก็อ่อนนะครับ เนี่ยมันจะเกี่ยวกันไหมที่ว่าตัวนี้หลวมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้า มีผู้รู้หรือว่าใครเคยเป็นก็แนะนำติชมกันมาได้นะครับ
โอ๊ยหมด
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นที่ แป้นเหยียบนะครับแต่ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ได้ฝืดครับมันล็อกครับ ก็คือว่าเราเหยียบลงไปปั๊บ เรายกขึ้นยกคันเร่งสุดปั๊บแล้วมันเหยียบจะเหยียบแบบเบาๆเหยียบไปอีกมันไม่ลงครับต้องกระแทกลง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันเป็นที่อะไรนะครับ นี่เป็น
ขี่ลงมาเป็น
เดก้านะครับเครื่องเดก้าครับสองเจ็ดศูนย์ครับ
แม็กเขาเลย
ตอนนี้กำลังให้ลูกพี่ โมให้ครับ เจ้าของสามหกศูนย์ที่สะอาดที่สุดในร้านนะครับ
โอ้ครับ สายเกินหนึ่ง
ถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆใครเคยเป็นหรือว่า มีข้อคิดดีๆหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์ บอกผมหน่อยนะครับ ขอความคิดเห็นจากผู้รู้นะครับ ไม่ทราบจริงๆครับเป็นที่อะไร
อันนี้ก็งูงูปลาปลากันครับ
หรือไม่แน่อาจจะเป็นที่สายคันเร่งมันเป็น ตรง หัวมันจะเป็น รอยมันจะขาดก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก็จะต้องรื้อดูอีกทีนะครับว่าเป็นอะไรครับ ต้องแกะดูนะครับ บางครั้งบางทีเส้นผมอาจจะบังภูเขาก็ได้ครับต้อง ลองทำหาดูครับ จะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอย่างเดียวมันก็ใช่ที่ครับ เพราะว่าของมันต้องใช้เงินครับ ไม่ใช่ว่ารถเถ้าแก่ เห็นว่าเป็นรถเถ้าแก่อะไรเสียก็จะเปลี่ยนอย่างเดียวอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับ
แกมีตังค์ครับ
เราก็ต้องดูให้มันแน่ใจว่ามันเสียตรงไหนก่อนนะครับ เอาละครับ นี่กำลัง เช็คสายดูครับว่ามัน มีผิดปกติไหมครับ
ออกไงวะอันนี้
ครับนี่ครับคือว่าปลายสายคันเร่งนี่จะมีลูกยางหุ้มไว้นะครับก็ ลอง แกะออกมาฉีดถ้าไม่หายก็ ไม่หายก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยครับถ้าไม่หาย
ถ้าไม่หายก็พึ่งช่าง
<laughs> ครับถ้าไม่หายก็ต้อง ครับลองฉีดโซแนกแล้วก็ โยกดูนะครับว่า มัน ครับก็ใครเคยเป็นหรือว่ายังไงก็แนะนำติชมกันมาได้ครับ ครับเดี๋ยวขอลอง ดูก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแนะนำกันมาได้ครับใครเคยเป็นหรือว่า มี มีอะไรล่ะนั่นแหละข้อคิดดีๆนะครับแนะนำกันมาได้ครับ สวัสดีครับ เออ ก่อนจะจากกันอย่าลืม
หวัดดีเราไม่แกมันเตี๋ย
กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีรอบสองครับผม